สมเด็จพระเจ้าเสือหรือพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงวินิจฉัยพระนามว่าเป็นสมเด็จพระสันเพชรที่แปด เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ ยี่สิบเก้า แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นพระองค์ที่สองแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง ราชวงศ์สุดท้ายของอาณาจักรอยุธยา ทรงครองราชย์เมื่อปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบหก ถึงพศสองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้คนในสมัยพระองค์มักเรียกขานพระองค์ว่าพระเจ้าเสือ เพื่อเปรียบว่าพระองค์มีพระอุปนิสัยโหดร้ายดังเสือ พระองค์ทรงมีพระปรีชาด้านมวยไทย โดยทรงเป็นผู้คิดท่าแม่ไม้มวยไทย ซึ่งมีพระหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏชัดเจน และได้มีการถ่ายทอดเป็นตำราให้ชาวไทยรุ่นหลังได้เรียนรู้ฝึกฝนจนถึงปัจจุบัน สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้ระบุในหนังสือศิลปะมวยไทยถึงพระองค์ในการปลอมพระองค์เป็นชาวบ้านมาชกมวยกับมวยฝีมือดีจากเมืองวิเศษชัยชาญ และสามารถชนะนักมวยเอกได้ถึงสามคน ซึ่งได้แก่ นายกลางมัดตาย นายใหญ่มัดเล็ก และนายเล็กมัดนัก ปัจจุบันกระทรวงวัฒนธรรมได้กำหนดให้วันที่ หก กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันที่พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ตามหลักฐานในประวัติศาสตร์ เป็นวันมวยไทย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงฝึกเจ้าฟ้าเพชรและเจ้าฟ้าพรผู้เป็นราชโอรสให้มีความสามารถในด้านมวยไทยกระบี่กระบองและมวยปั้ม พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรระบุว่าพระเจ้าเสือเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอในสมเด็จพระเพทราชา ส่วนพระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระนพรัตน์วัดพระเชตุพนฉบับตัวเขียนระบุว่า เป็นพระราชโอรสลับในสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกับพระสนมซึ่งเป็นพระราชธิดาในพญาแสนหลวงเจ้าเมืองเชียงใหม่ โดยคำให้การขุนหลวงหาวัด ออกพระนามว่า พระราชายาเทวี เจ้าจอมสมบุญ ส่วนในคำให้การชาวกรุงเก่าเรียกว่านางกุสาวาดี ต่อมาสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้พระราชทานพระสนมดังกล่าวให้แก่เพทราชา เมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมช้าง โดยในคำให้การขุนหลวงหาวัดและให้คำให้การชาวกรุงเก่ามีเนื้อหาสอดคล้องกัน กล่าวคือ นางเป็นสนมลับของพระนารายณ์แต่แตกต่างกันเพียงชื่อของนาง และเหตุผลในการพระราชทานพระโอรสแก่พระเพทราชา แต่พระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระนพรัตน์กลับให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระชาติกำเนิดแตกต่างไปจากคำให้การของขุนหลวงหาวัด และคำให้การชาวกรุงเก่า โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงทำศึกสงครามกับเมืองเชียงใหม่แล้วได้ราชธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่เป็นสนม แต่นางสนมเกิดตั้งครรภ์พระองค์ได้ละอายพระทัยด้วยเธอเป็นนางลาว พระองค์จึงได้พระราชทานแก่พระเพทราชา ดังความในพระราชพงศาวดารฉบับนพรัตน์ความว่า แล้วเมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาจากเมืองเชียงใหม่นั้น พระองค์เสด็จทรงสังวาสด้วยพระราชธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่ และนางนั้นก็ทรงครรภ์ขึ้นมา ทรงพระกรุณาละอายพระทัย จึงพระราชทานนางนั้นให้แก่พระเพทราชา แล้วดำรัสว่านางลาวนี้มีครรภ์ขึ้นมา เราจะเอาไปเลี้ยงไว้ในพระราชวังก็คิดละอายแก่พระสนมทั้งปวง และท่านจงรับเอาไปเลี้ยงไว้ณบ้านเถิด และพระเพทราชาก็รับพระราชทานเอานางนั้นไปเลี้ยงไว้ณบ้าน โดยเหตุผลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ปรากฏในคำให้การชาวกรุงเก่าว่า พระองค์ทรงเกรงว่าพระราชโอรสองค์นี้จะคิดกบฏชิงราชสมบัติอย่างเมื่อคราวพระศรีสิน ส่วนคำให้การของขุนหลวงหาวัดว่า พระองค์ทรงต้องรักษาราชบัลลังก์ให้กับพระราชโอรสที่ประสูติแต่พระอัครมเหสีเท่านั้น พระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระนพรัตน์ระบุว่าพระนามเดิมของพระองค์คือมะเดื่อ ส่วนในหนังสือปฐมวงศ์ของกุหลาบเรียกว่าดอกเดือ เนื่องจากประสูติใต้ต้นมะเดื่อในแขวงเมืองพิจิตร คณะพระมารดาเสด็จติดตามออกพระเพทราชาโดยเสด็จสมเด็จพระรามาธิบดีที่สาม หรือสมเด็จพระนารายณ์เสด็จขึ้นไปนมัสการพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีที่เมืองพิษณุโลก จดหมายเหตุเอ็นเยนเบตแกมเฟอร์ นายแพทย์ชาวเยอรมันประจำคณะทูตของบริษัท อีสต์อินเดียของฮอลันดาที่เข้ามาเจริญพระราชไมตรี ราชสำนักสยามในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบสาม ได้ให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับปีประสูติของออกหลวงสรศักดิ์ว่า เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบสาม พระสรศักดิ์พระมหาอุปราชมีพระชนยี่สิบพรรษา แสดงว่าพระองค์ประสูติในปีพ.ศ. สองพันสองร้ ร้อยสิบสาม อย่างไรก็ตาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มิทรงเชื่อว่าหลวงสรศักดิ์จะเป็นพระราชโอรสลับในสมเด็จพระนารายณ์ ทรงวินิจฉัยว่าในเมื่อหลวงสรศักดิ์รู้อยู่เต็มอกว่าสมเด็จพระนารายณ์คือพระราชบิดา เหตุไฉนจึงร่วมมือกับพระเพทราชาบิดาบุญธรรมปราบดาภิเษกชนกแท้ๆของตน แทนที่จะประจบเอาใจขอราชสมบัติกับพระราชบิดาเมื่อครั้งยังประชวร พญาแสนหลวง เจ้าผู้ครองเชียงใหม่ที่ตกเป็นเฉลยมายังกรุงศรีอยุธยานั้น ก็ไม่ได้มีฐานะต่ำต้อยอันใด ซ้ำยังจะดูมีหน้ามีตาเพราะสามารถต่อโค้งกับสี่ปาดกวีในราชการได้ ถ้าหากพญาแสนหลวงเป็นพระสัตสุระของสมเด็จพระนารายณ์จริง ก็น่าจะเป็นที่ภาคภูมิใจมากกว่าอับอาย และยังสามารถใช้การเสกสมรสดังกล่าวเป็นเหตุผลทางการเมืองเข้าครอบครองล้านนาผ่านพระชายาได้ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเจ้าเสือได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กรับราชการเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ต่อมาได้ตำแหน่งเป็นหลวงสรศักดิ์สมัยสมเด็จพระเพทราชา หลวงสรศักดิ์ให้รับสถาปนาเป็นพระมหาอุปราช กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งหวังจะได้ขึ้นครองราชสมบัติต่อจากสมเด็จพระเพทราชา แต่สมเด็จพระเพทราชากลับทรงโปรดปรานเจ้าพระขวัญพระราชโอรสของพระองค์ และกรมหลวงโยธาทิพย์ แถมมีผู้คนมากมายต่างพากันนับถือ ทำให้กรมพระราชวังบวรเกิดความหวาดระแวงว่าราชสมบัติจะตกไปอยู่กับเจ้าพระขวัญ จึงลวงให้เจ้าพระขวัญมาสำเร็จโทษด้วยไม้ท่อนจันทร์ เมื่อสมเด็จพระเพทราชาซึ่งประชวรทรงทราบก็ทรงพระพิโรธ กรมพระราชวังบวร เป็นอันมากและตรัสว่าจะไม่ยกราชสมบัติให้แก่กรมพระราชวังบวร แล้วทรงพระกรุณาตัดเวรราชสมบัติให้เจ้าพระพิชัยสุรินทร์ พระราชมนัดดา หลังจากนั้นสมเด็จพระเพทราชาทรงสวรรคต เจ้าพระพิชัยสุรินทร์ทรงเกรงกลัวกรมพระราชวังบวรจึงไม่กล้ารับ และน้อมถวายราชสมบัติแด่กรมพระราชวังบวร เมื่อกรมพระราชวังบวรได้ขึ้นครองราชสมบัติในปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบหก มีพระราชโอรสสองพระองค์คือเจ้าฟ้าเพชรและเจ้าฟ้าพร มีพระสมัญญานามว่าเสือ ตั้งแต่สมัยที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นหลวงสรศักดิ์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาแล้ว ทรงมีความเด็ดขาดในการมีรับสั่งให้ผู้ที่ปฏิบัติงานใดต้องสำเร็จผลเป็นอย่างดี หากบกพร่อง พระองค์จะมีรับสั่งให้ลงโทษ ไม่เฉพาะข้าราชบริพารเท่านั้น แม้พระราชโอรสทั้งสองก็เช่นกัน อย่างเช่น ในการเสด็จไปครองช้างที่เมืองนครสวรรค์ มีรับสั่งให้เจ้าฟ้าเพชร และเจ้าฟ้าพรตัดถนนข้ามบึงหูกวาง โดยถมบึงสวนหนึ่งให้เสร็จภายในหนึ่งคืน พระราชโอรสดำเนินงานเสร็จตามกำหนด แต่เมื่อเสด็จพระราชดำเนิน ช้างทรงตกหลุม ทรงลงพระราชอาญาเจ้าฟ้าเพชร แต่ภายหลังก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพอพระทัยเสวยน้ำจันทร์และเสพสังวาสด้วยดรุณีอิทธีสตรีเด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี ถ้าสตรีใดเสือกดิ้นโคงไปให้คัดเคือง จะลงพระราชอาญาถ่องยอดอกตายกับที่ ถ้าสตรีใดไม่ดิ้นเสือกโคงนิ่งอยู่ ชอบพระอาชญาใส่ พระราชทานบำเหน็จรางวัล ประการหนึ่ง ถ้าเสด็จไปประพาสมัจฉาชาติชนาคฉลามในชลมากกลางทะเลเกาะสี่ชัง เข้าสามมุก และประเทศที่ใด ย่อมเสวยน้ำจันทร์พลาง ถ้าหมูผสมนิกร นางในและมหาดเล็ก ชาวที่ทำให้เหลือพระที่นั่งโคงไหวไป มิได้มีพระวิจารณะ ปราศจากพระกรุณาญาณลุอำนาจแก่พระโทโส ดำรัสสั่งให้เอาผู้นั้นเกี่ยวเบ็ดทิ้งลงไปกลางทะเล ให้ปลาชะนาคฉลามกินเป็นอาหาร ประการหนึ่ง ปราศจากพระเบญจางคิกสิน มักพอพระทัยธรรมนาจารย์เสพสังวาสกับภรรยาขุนนาง แต่นั้นมาพระนามปรากฏเรียกว่าพระเจ้าเสือ ขณะที่พระราชพงศาวดารกรุงสยามจากต้นฉบับของบริติชมิวเซียมบันทึกในทำนองเดียวกันว่า ครั้งนั้นสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินมีพระราชหฤทัยกักคละ หยาบช้า ทารุณ ร้ายกาจ ปราศจากกุศลสุจริต ทรงประพฤติผิดพระราชประเพณี มิได้มีหิริโอตัปปะ และพระทัยหนาไปด้วยอกุศลลามก มีวิตกในโทสะโมหะมูลเจือปน ในพระสันดานเป็นนิรันดร์มิได้ขาด และพระองค์เสวยน้ำจันขาวอยู่เป็นนิจ แล้วมักยินดีในการอันสังวาสด้วยนางกุมารีอันยังไม่ได้มีฤดู ถ้าและนางใดอุตส่าห์อดทนได้ ก็พระราชทานรางวัลเงินทองผ้าแพรพันต่างๆแก่นางนั้นเป็นอันมาก ถ้านางใดอดทนไม่ได้ไซ ทรงพระพิโรธและทรงประหารลงที่ปัจฉิมมุลาประเทศให้ถึงแก่ความตาย แล้วให้เอาโลงเข้ามาใส่ศพนางนั้นออกไปทางประตูพระราชวังข้างท้ายสนมนั่นเนืองๆ และประตูนั้นก็เรียกว่าประตูผีออก มีมาตราบเท่าทุกวันนี้ อยู่มาครั้งหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จด้วยพระชนพาหนะออกไปประพาสณเมืองเพชรบุรี และเสด็จไปประทับแรมอยู่ณ พระราชนิเวศตำบลตโนดหลวง ใกล้ฝั่งพระมหาสมุทร และที่พระตำหนักนี้เป็นที่พระตำหนักเคยประพาสมหาสมุทรมาตั้งแต่ก่อนข้างแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรบรมราชาธิราชบพิตรเป็นเจ้านั้น และสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินก็เสด็จด้วยพระที่นั่งมหานาวาท้ายรถ แล่นไปประพาสในท้องพระมหาสมุทรตราบเท่าถึงตำบลเขาสามร้อยยอด และทรงเบ็ดตกปลาฉลามและปลาอื่นๆเป็นอันมาก แล้วเสด็จกลับมาณตำหนักตโนดหลวง แล้วเสด็จเที่ยวประพาสอยู่ดังนั้นประมาณสิบห้าเวร จึงเสด็จกลับยังกรุงเทพมหานคร พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับคำให้การชาวกรุงเก่าได้บันทึกเกี่ยวกับสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือดังนี้ หนึ่ง ทรงปฏิสังขรณ์มณฑปสวมรอยพระพุทธบาทสระบุรี สร้างมาตั้งแต่ครั้งสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งทำเป็นยอดเดียวชำรุด โปรดให้สร้างใหม่เป็นห้ายอด รวมทั้งปฏิสังขรณ์ทั่วทั้งอาราม สอง ปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบเก้า เกิดอสนีบาตต้องยอดมณฑปพระมงคลบพิตร เครื่องมณฑป ทรุดโทรมพังลง ต้องพระศอพระมงคลบพิตรหัก โปรดให้รื้อเครื่องบนออก ก่อสร้างไหมแปลงเป็นมหาวิหาร สาม เป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์แรกที่เสด็จราชดำเนินไปนมัสการพระพุทธฉาย และสันนิษฐานว่าค้นพบในสมัยพระองค์ สี่ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอันเกี่ยวเนื่องกับเมืองพิจิตร เป็นการรำลึกถึงภูมิชาติของพระองค์ สมเด็จพระเจ้าเสือได้โปรดให้สร้างวัดโพประทับช้างขึ้นที่เมืองพิจิตร โดยสร้างพระอุโบสถ พระวิหาร พระมหาเจดีย์ ศาลาการประเรียน และกุฏิสงฆ์ มีอาณาบริเวณวัดกว้างขวางใหญ่โต ใช้เวลาสร้างสองปีจึงสำเร็จ เสด็จพระราชดำเนินมาทำการฉลองโดยพระองค์เอง มีการฉลองสามวันสามคืน มีมหรสพคลึกครื้น และมีผู้คนมากมายมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และดูมหรสพ ฉลองเสร็จแล้ว ทรงพระราชอุทิศถวายเลขค่าพระไว้สำหรับอุปถากพระอารามถึงสองร้อยครัวเรือน นับว่าครั้งนั้น วัดโพประทับช้างเป็นวัดที่เด่นที่สุดในเมืองพิจิตร
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป